สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ตามสัญญาค่ะ เช้าวันนี้นะคะ คลิปแรกเลยนะคะ มาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ พี่กุ้งก็จะเฉลยคำตอบนะคะ ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะ ว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ ของรางวัลที่พี่กุ้งจะแจกก็คือลอตเตอรี่นะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีคำถามง่ายๆนะคะ ทุกคนที่อยากเล่นนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้เลยนะคะ ว่าลอตเตอรี่สามตัวแรกนะคะ เลขอะไรนะคะ ใครตอบถูกก็รับลอตเตอรี่ ไปได้เลยนะคะ ง่ายๆเท่านี้ใช่ไหมคะนั่นแน่คุณหลานชมพูเล่นไหมคะ
เล่นค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวนะคะพี่กุ้งก็จะมาดูนะคะว่ามีใครสนใจเกมโชคลาภวาสนาบ้างนะคะพบกันในคลิปต่อไปเล่นกันมากๆนะคะ อยากบอกนะคะ โชคลาภวาสนาอยู่ที่มือคุณนะคะ เขียนมาเลยนะคะว่าสามตัวแรกคืออะไรข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ